สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเราใน Coolple Channel อีกเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาแนะนำน้ำหอมสามัญประจำบ้าน ห้า กลิ่นนะคะ ให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ น้ำหอมสามัญประจำบ้านคืออะไร บางคนก็ยังงงอยู่นะคะ น้ำหอมสามัญประจำบ้านค่ะทุกคนอารมณ์มันก็เหมือนกับ เอ่อเป็นยาสามัญประจำบ้านนะคะ คือใช้ง่ายใช้ได้ทุกสถานการณ์นะคะ หยิบใช้ได้ง่าย ราคาไม่แพงมากนะคะ บางตัวก็มีแอบแพงนิดนึงนะคะ เอ่อเป็นตัวที่เวลาเราจะใช้เราไม่ต้องคิดอะไรมาก คือว่าเราเป็นคนมีน้ำหอมค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาแบบที่เราจะเลือกใช้น้ำหอมอะมันก็จะมีอารมณ์ที่แบบเฮ้ยวันนี้ใช้กลิ่นไหนดีนะคะ วันนี้จะใช้อะไรให้มันเหมาะกับ การแต่งตัวหรือว่าสถานการณ์ถูกไหม แต่ว่าบางวันอะเราไม่มีเวลามาพิลี้พิไลไง เราต้องรีบออกไปอะไรเงี้ย หรือว่าเราสายแล้วนะคะ ก็จะได้น้ำหอมสามัญประจำบ้านพวกนี้แหละนะคะ เป็นตัวเลือกนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ เรานำมาทั้งหมด ห้า กลิ่นเนาะมาแนะนำหรือว่ามาแบ่งปันให้ทุกคนได้ชมกันว่าน้ำหอมสามัญประจำบ้านของเรามีอะไรบ้าง ก่อนจะไปเริ่มชมคลิปค่ะทุกคนเราฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราด้วยนะคะ เรามาเริ่มที่กลิ่นแรกกันเลยนะคะ กลิ่นแรกนะคะ ถือได้ว่าเป็นน้ำหอมสามัญประจำบ้าน เป็นน้ำหอมกันตาย เป็นน้ำหอมที่เป็นลูกรักอีกหนึ่งตัวนะคะ เป็นน้ำหอมที่ เป็นขวดแรกๆที่เราเริ่มใช้น้ำหอมเลยนะคะ นั่นก็คือหลายคนน่าจะเดาถูกว่าเราจะพูดถึงกลิ่นไหนนะคะ กลิ่นนี้เลยค่ะ บูการีขวดสีม่วงตัวนี้นะคะ หรือ Bvlgari Omnia Amentis ตัวนี้นะคะทุกคน น้ำหอมตัวนี้นะคะ น้ำหอมขวดนี้เป็นน้ำหอมขวดแรกเลยที่เราเหมือนกับเข้าสู่วงการของน้ำหอม ก็คือ เริ่มซื้อน้ำหอมแบรนด์ใช้นะคะ ก็คือขวดนี้แล้วก็เป็นขวดที่ชอบมาก มันมีกลิ่นที่หอม ละมุนนะคะ ไม่หวานนะคะ เป็นหอมแบบละมุนละมุนออกแป้งแป้งสะอาดสะอาดนิดนึงนะคะ ฉีดเมื่อไหร่ได้รับคำชมนะคะ ต้องมีคนถามว่าใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ขวดแรกของเรานะคะ มันคือตัวนี้หมดไป สาม สี่ ห้า ขวดได้แล้วนะคะ ก็คือใช้มาตลอดเลย คือตอนแรกๆที่แบบเราใช้น้ำหอมไม่กี่ตัวเราก็จะใช้ขวดนี้ ตลอดทั้งปีทั้งชาติเลยก็จะใช้ตัวนี้ตลอดเลยนะคะ แต่พอตอนหลังเริ่มมีน้ำหอมมากขึ้นอ่ะ ก็เริ่มใช้เขาน้อยลง แต่ว่าวันไหนที่คิดไม่ออกบอกไม่ถูกรีบนะคะ เราก็จะหยิบตัวนี้มาใช้นะคะ เขาสามารถกู้สถานการณ์ได้ดีหรือว่า เอ่อไปเที่ยวทุกคนก็สามารถพกตัวนี้ไปได้ เพราะว่า ขวดมันนะคะ ไม่แตกง่ายนะคะ พกพาได้สะดวกถึงแม้ว่ามันจะใหญ่ไปสักหน่อยเนาะ ก็ ไม่รู้ว่าใครชอบเหมือนกันบ้างนะคะ กลิ่นนี้เป็นน้ำหอมสามัญประจำบ้าน น้ำหอมกันตายที่ทุกคนต้องมีจริงๆนะคะ ไปที่ขวดต่อไปนะคะ ก็เป็นน้ำหอมกันตายของเราอีกเหมือนกันนะคะ เป็นน้ำหอมสามัญประจำบ้าน วันนี้คิดไม่ออกเลย ฉันจะฉีดกลิ่นไหนนะคะ ก็หยิบตัวนี้ขึ้นมาค่ะ Chanel Chance Eau Fraiche ค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำสีเขียวนะคะ เป็นขวดที่เป็นน้ำสีเขียวแบบนี้นะคะ อันนี้มันโดนแสงไฟอาจจะแบบไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่ขาดไม่ได้เลยทุกคน จะต้องเก็บเขาเอาไว้ข้างตัวนะคะ ไม่ขายไม่ให้ใครเด็ดขาดเลย เพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่สดชื่นแต่มีความเป็นผู้หญิงเป็น lady นะคะ มันไม่ได้สดชื่นออกแนวแบบว่าสปอร์ตอะไรแบบนั้นนะทุกคน แล้วเป็นน้ำหอมที่เรามองว่ามันเป็น everyday use ได้นะคะ คือใช้ได้กับทุกวัน ไม่ว่าคุณจะไปเรียน ไปทำงาน ไปประชุม ไปเดท ไปดูหนัง ไปกินกาแฟ ไปเดินตลาด ไปอะไรก็แล้วแต่ ตัวนี้เราใช้จนจะหมดแล้วนะคะ ก็คิดว่าถ้าหมดเราต้องซื้อใหม่อย่างแน่นอน เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ เป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ตู้น้ำหอมเลยนะคะ ต้องมีเขาไว้อุ่นใจแน่นอนนะคะ สำหรับ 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 Chanel Chance Eau Fraiche ตัวนี้นะคะ ต่อไปมาที่กลิ่นที่สามค่ะ กลิ่นที่สามนั่นก็มาจากบ้านโจมาโลนนะคะ ให้เดาค่ะ ติ๊กตัก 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 ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือ English Pear and Freesia นะคะ น้ำหอมโจมาโลนเนี่ยกลิ่น English Pear นะคะ ขึ้นชื่อได้ว่าใครที่เล่นโจมาโลนแรกๆเนี่ยจะต้องมีน้ำหอมกลิ่นนี้อย่างแน่นอนเลยนะคะ เราก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบน้ำหอมกลิ่นนี้มากๆ แล้วก็อันนี้ไม่ใช่ขวดแรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขวดที่สามแล้วทุกคน ถ้าใครจำได้เราเคยเอามารีวิวมันจะเป็นขวดสีทองๆนะคะ อันนั้นก็คือใกล้จะหมดแล้ว แล้วก็เป็นตัวนี้นะคะ ตอนนั้นเป็นขวด limited มันออกมาเป็นสีนี้นะ แล้วก็จะมีขวดขนาด สามสิบมิลลิลิตร ที่เราเอาไว้พกพานะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำหอมสามัญประจำบ้านที่ต้องมีอีกหนึ่งตัวที่แนะนำอีกหนึ่งตัวเลยคือ มันเป็นกลิ่นหอมที่สดใสนะคะ ในขณะเดียวกันก็ให้ความเรียบหรูดูแพงนะคะ มันไม่ใช่สดใสที่แบบโอ้โหกระโตกกระตา มันเป็นแบบกลิ่นหอมที่ดูแพงทำให้เราดูเลอค่าขึ้นนะคะ ฉีดไปในวันสบายๆ ก็ดูว่าเราไม่ได้เป็นคนสบายๆจนเกินไป เข้าใจไหม คือเรายังเป็นคนที่แบบสบายๆแต่ดูมีอะไรนะคะ ฉีดไปทำงานได้ไปเรียนได้ไปประชุมได้ไปเดทได้ไปอะไรได้ทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้ก็คือหมดซื้อใหม่หมดซื้อใหม่ซื้อซ้ำตลอดตลอดนะคะ แล้วก็คิดว่าจะต้องมีเขาติดตู้อยู่ตลอดไปเลยนะคะสำหรับโจมาโลน English Pear ขวดนี้นะคะ แต่ก็มีหลายคนนะที่ไม่ชอบกลิ่นนี้ละตัวเราเองก็เคยแบบโดนคนทักเหมือนกันกลิ่นนี้จนแบบโดนทักจนเซแทะๆไป แต่ก็หาได้แคร์ไม่นะคะ ก็ยังฉีดน้องเขาอยู่ตลอดนะคะ อืมเพราะให้ความรู้สึกว่ามัน safe อะมัน safe zone มันเป็นกลิ่นที่ safe นะคะ ไม่หวานเลี่ยนจนเกินไป ไม่หนักจนเกินไปหรือไม่ดูเป็นเด็กแบบขนมลูกอมมากจนเกินไป ก็คือมันโอเคได้ในทุกๆสถานการณ์เลย ต้องมีติดบ้านด้วยค่ะ อย่าให้ขาดเลยทีเดียว สำหรับขวดที่สี่นะคะ ก็เป็นน้ำหอมจากบ้าน Dior ค่ะ อันนี้ก็คือ Miss Dior Blooming Bouquet นะคะ ขวดนี้ทำไมถึงให้เป็นน้ำหอมสามัญประจำบ้านทุกคน คือการเป็นน้ำหอมสามัญประจำบ้านนะ เราว่าคุณสมบัติของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือมันต้องใช้ง่ายค่ะ มันต้องเป็นมิตรกับทุกคนนะคะ เพราะในเวลาที่เราเร่งรีบ เราไม่มีเวลามานั่งคิดว่า วันนี้ฉันจะไปเจอท่านประธาน วันนี้ฉันจะไปเจอลูกค้า วันนี้ฉันไปเจอคุณพ่อคุณแม่สามีอะไรเงี้ย คือมันต้องเป็นน้ำหอมที่มันครอบจักรวาล คือมันสามารถทำได้ทุกอย่าง กลิ่นหอมของมันนะคะ บอกก่อนเลยว่ามันจะเป็นกลิ่นฟลอรัลนะคะ เป็นแบบกลิ่นดอกไม้นะคะ มาทั้งสวนเลย เป็นดอกไม้ที่แบบเป็นกลิ่นที่ปลิวลอยมาตามลมนะ ไม่ใช่กลิ่นดอกไม้ที่แบบเป็นถัง เป็น เป็นทุ่งดอกไม้ขนาดนั้นนะคะ แต่เป็นดอกไม้ที่ปลิว กลิ่นปลิวมาตามลม แล้วมันจะให้ความแบบละมุนมากๆเลยนะคะ กลิ่นนี้เนี่ยผู้หญิงนะคะ ควรจะต้องมีติดไว้ ถึงแม้ว่าเขาจะมีกลิ่นที่บางเบาไปสักนิดนึงนะคะ แต่ว่าเนื้อกลิ่นของเขาเนี่ยดีมากๆ ฉีดไปนั่งใกล้ใครเชื่อว่าไม่มีใครเหม็นเขาแน่นอน เพราะว่ามันเป็นกลิ่นหอมที่เบาๆ สบายๆ นะคะ อันนี้เป็นน้ำหอมแบบที่ต้องมีจริงๆเรามีอีกขวดหนึ่งที่เป็นแบบขวดลูกกลิ้งนะคะ แต่ว่าให้ลูกศิษย์ไปแล้วนะคะ ก็จะเหลือขวดนี้นะเป็นขนาดใหญ่แล้วก็ใช้แบบเออถ้ามันหมดก็จะซื้อใหม่แน่นอน เพราะว่าไม่สามารถขาดเขาได้ เขาแบบเหมือนเป็นตัวช่วยเรานะคะ ในวันที่แบบเร่งรีบ หรือวันที่เราคิดอะไรไม่ออก เหมือนคุณคิดอะไรไม่ออกว่าจะกินอะไร แล้วคุณสั่งกะเพราไก่ไข่ดาวอะ อารมณ์มันก็ประมาณนั้นนะคะ มันจะมีเมนูอยู่ในหัว อย่างเราอะคิดไม่ออกจะฉีดอะไร เราก็จะมีน้ำหอมพวกนี้อยู่ในหัว ดีงามมากๆ ขวดนี้ก็แนะนำอีกขวดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมีน้ำหอมแบบดีๆสักตัวหนึ่งติดเอาไว้นะคะ แล้วก็คิดว่ามันสามารถไปในได้ เอ่อ ได้ในทุกๆสถานการณ์หรือหลากหลายสถานการณ์เนาะ ก็ Miss Dior ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีค่ะ มาถึงขวดสุดท้ายกันแล้วนะคะทุกคน ขวดนี้เราอะชอบเขามากๆเลย เพราะว่าเวลาเราใช้เขาแล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุขนะคะ นั่นก็คือ Clinique Happy นั่นเองค่ะ กลิ่นนี้นะคะ Clinique Happy นะคะ ใช้แล้ว happy มากๆเลยนะคะ กลิ่นนี้ทุกคนเรามีทั้งหมดสามขวด อยู่ในกระเป๋าอีกหนึ่งขวดนะคะ คืออยู่ในตู้อีกหนึ่งขวด เป็นแบบขวดเนี้ยเรามีสองขนาดนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ ขวดขนาดเนี้ยเรามีสองขวด แล้วก็มีขวดเล็กกว่านี้อีกหนึ่งขวด ก็คือตอนนั้นไปเจอที่ King Power แล้วเขาแบบลดราคา เราก็เลยซื้อมาเยอะ ทำไมถึงชอบขนาดนั้น เดี๋ยวจะลองฉีดแล้วแบบบรรยายให้ฟังนะคะ กลิ่นเนี้ยทุกคนมันเวลาเราฉีดแล้วเรารู้สึกว่าเราปลอดภัย เราอยู่ในที่ที่ปลอดภัยสะอาดสบาย อืมมันให้อารมณ์ประมาณนั้น เคยแบบเคยอยู่ในที่ที่ไหนแล้วเราได้กลิ่นแล้วเรารู้สึกว่าที่นี่มันไม่ปลอดภัยไหม แต่กลิ่นเนี้ยเราฉีดแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยที่นี่มันปลอดภัย มันคือ safe zone สำหรับเรา มันคือที่ของเรา กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่แบบฉีดแล้วปลอดภัย ฉีดแล้วสะอาดนะคะ ฉีดแล้วสะอาดอะทุกคน ครั้งแรกที่เราได้กลิ่นเขาก็คือเราเดินผ่านที่เคาน์เตอร์ ของคลินิกนะคะ คลินิกเนี่ยนะคะ แล้วเราก็ได้กลิ่นน้ำหอมกลิ่นนี้ขึ้นมา แล้วเราก็ไปถาม บี เอ ว่า เนี่ยเราได้กลิ่นน้ำหอมเป็นน้ำหอมกลิ่นไหนนะคะ เขาก็บอกว่าเป็นน้ำหอมกลิ่นนี้เลยนะคะ คลินิกแฮปปี้ตัวนี้เลยนะคะ เราก็เลยแบบว่าไปซื้อมาแล้วเราก็ชอบมากใช้จนหมดขวด ใช้ทุกวันทุกวันทุกวันเลยทุกคน เพราะมันเป็นกลิ่นที่แบบบอกแนวมันไม่ถูกอะว่ามันเป็นแนวไหนนะคะ รู้แต่ว่ามันเป็นกลิ่นสะอาด มันเป็นกลิ่นสะอาด มันเป็นกลิ่นผู้ดี เป็นกลิ่นเรียบร้อย เป็นกลิ่นอนามัย แต่มันไม่ใช่กลิ่นในเหมือนในคลินิกกลิ่นเหม็นยา เหม็นแอมโมเนีย เหม็นอะไรอย่างนี้นะ มันให้ความรู้สึกเป็นอนามัยอะ เออ ไม่รู้ดีบอกไม่ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นวันที่เราคิดอะไรไม่ออกเราก็จะหยิบกลิ่นนี้มาฉีด พอเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นกลิ่นสะอาด มันมันไปได้ มันเข้าได้กับทุกอย่าง ก็เลยเลือกกลิ่นนี้นะคะ แล้วก็ชอบมากๆนะ ที่เห็นเต็มๆขวดนี้ก็คือไม่ใช่ว่าเพิ่งใช้นะคะ นี่เป็นขวดที่แบบ ที่สามแล้ว แล้วก็กะว่า ถ้ามันหมดก็จะซื้อใหม่อีกอยู่ดีนะคะ เพราะว่าชื่นชอบมากๆเลยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับ ห้า น้ำหอมสามัญประจำบ้านของเรานะคะ แล้วคุณล่ะคะมีน้ำหอมสามัญประจำบ้านหรือเปล่า ถ้ามีนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะว่ามีกลิ่นอะไรกันบ้างนะคะ ชอบเพราะอะไรเผื่อว่าเราจะได้ไปตามตามเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมมาถึงตอนนี้นะคะ ก็ก่อนจากกันไปเนาะ เราฝากกดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วยนะคะ แล้วก็กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ